สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับก็วันนี้นะครับเรามาจัดเจ้าคัน jig กระแสเดือดนะครับเจ้าจิกสตาร์นะครับ Electa Japan Tackle Jig Star นะครับก็โจทย์ของเราวันนี้อยากได้ชุด jig ครับงบไม่เกิน 4,000 บาท อ้าวมาผมจัดให้นะครับเบรกโหดนะครับคันเด้งๆนะครับข้อสำคัญถอดโคนครับนี่ ถอดโคนครับพกสะดวกแน่นอนครับใส่รถนี่ไม่เกะกะครับตัวนี้นะครับทำไมคัน jig ต้องท่อนเดียวจริงไหมครับนี่ร้านหทัยเราจัดให้นะครับกับคัน jig ต่อโคนแบงค์ซูเปอร์เอ็กคอร์สนะครับไกด์ซิกทรงเคนะครับความยาว6ฟุต5ต่อโคนนะครับมีเข้ามา2 weight นะครับ PE 13นะกับ PE 2-4นะครับ PE 13เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอ่านค่าคันเบ็ดแล้วกันนะครับนี่เห็นไหมครับผมจะสอน นี่นะครับสำหรับมือใหม่652ก็คือ6ฟุต5 2ท่อนนะครับ B คือ bait นะครับถ้า S ก็คือ spinning นะครับความยาวรวม 1.96 เมตรนะครับก็คือ196เซนนั่นเองนะครับก็เรียกง่ายๆแล้วก็ PE line ก็คือ action คันนะครับอยู่ที่ PE 1-3 นะครับใช้เหยื่อเริ่มต้น 60 ถึง 200 กรัมแล้วก็ Max Load Power นะครับ10 กิโลก็คือ test ยกลูกตุ้มนะครับที่10 กิโลนะครับแต่ความจริงเนี่ยมันสามารถยกได้มากกว่า10 กิโลนะครับเพราะเวลาเราสู้ปลาเนี่ยปลาอยู่ในน้ำเนาะ20 โลอย่างเงี้ยก็เล่นได้สบายๆนะครับ ก็ตรงเนี้ยเราไว้ดูว่าเราจะใช้เหยื่อ jig เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับอย่างคัน PE 13เนี่ยเหยื่อ jig เริ่มต้นก็คือ60 กรัม max ของเขาก็คือ200 กรัมนะครับ PE 2-4 ก็เหมือนกันเลยครับใช้เหยื่อเริ่มต้น80นะครับ max ของเขาคือ250 กรัมนะครับยกลูกตุ้มนะครับใช้เครื่องยกลูกตุ้มได้12 กิโลนะครับนะแต่ไม่แนะนำให้ไปยกถังสียกดัมเบลยกอะไรกันเองนะครับเพราะว่าพวกนี้มันมี action ของคันเบ็ดและมันใช้เครื่องในการยกนะครับโอเคแล้วเราก็มาจับคู่กับเจ้ารอก V-Bass IKAGO ครับหลังจากที่หมดกันไปนานนะครับตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับกับเจ้า V-Bass IKAGO รอกหยดน้ำ jig อเนกประสงค์นะครับน้ำหนักเบา นะ โคตรหล่อตัวนี้นะครับสเปคก็สีดำทองด้วยนี่ เข้ากับคันเบ็ดเลยครับ น้ำหนักเบานะครับแล้วก็เป็นรอบเร็วนะครับ 6.3 มาพร้อมกับหน่วงแม่เหล็กก็คือสามารถเอาไป cast ได้นะครับใครที่มองแบบเป็นชุดกึ่ง cast กึ่ง jig นะครับเบื่อเบื่อก็เอาไปตกปลาสวายบ่อปลาบึกบ่อเล่นนะครับชิวๆได้จัดตัวนี้เลยครับกับเจ้า V-Bass IKAGO นี่เดี๋ยวผมให้ดูสเปคนี่ครับสเปคโคตรโหดนะครับ7ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มครับเบรก16กิโลน้ำหนักตัวรอก215กรัม ถือว่าทำมาดีมากนะครับ ในตระกูลรอก jig ราคาไม่เกิน 2,000 เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ถือว่าเด็ดสุดแล้วนะครับ รอบ 6.3 จุสาย PE 2 ได้ 320 เมตร ฉะนั้นเหลือๆครับ ไปลงอันดามันได้เลยครับ ชุดนี้นะครับ ไปหลักแก๊สลงอันดามันได้เลยนะครับ ถ้าใส่ PE 3 ก็จะอยู่ประมาณ 250ถึง270 บาท น้ำหนักเบามากตัวนี้นะ ถ้าได้ไปงัดบึกงัดสวายก็มันไปอีกแบบครับ ใครที่มีทริปนะครับ จะออกไป jigging นะครับ แต่ว่าไม่อยากได้ชุดแพงๆนะครับ ก็คือบางคนเนี่ย ปีหนึ่งออกทริปอยู่ 3 ครั้ง จะไปถอยชุดละหมื่นสองหมื่นมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมครับ ก็จัดชุดอย่างนี้ก็ได้นะครับ อเนกประสงค์พร้อมใช้งานนะครับ ครบชุดนะครับ คันรอกอยู่ที่ 3,890 บาทนะครับ ครบชุดอยู่ที่ 3,890 บาทนะเดี๋ยวทางร้านจะแถมสาย เอ็น Japan ให้ 1 ม้วนนะครับ นะ ก็เรียกว่าพร้อมลุยเลยนะครับ ส่วนใครจะอัพเป็นสาย PE ก็แจ้งแอดมินได้นะครับ แจ้งแอดมินได้ นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวยมากจริงๆชุดนี้นะครับ แบงค์นี่ Super X Cross เลยนะครับ แล้วก็รอกกับคันเนี่ยสีเข้ากัน เบรก 16 กิโลก็เหลือเฟือแล้วครับตัวนี้นะ จุสาย 300 เมตรนี่ชิวๆเลยครับ ดีไซน์สวยมาก นะ โอเค ก็ใครที่ดูมาจากทาง YouTube นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมฝากลิงก์ไว้ด้านล่าง ทักมาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับ ใครที่ดูมาจาก TikTok นะจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับ ก่อนที่จะหมดนะครับ คุ้มจริงๆ คุ้มอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ตามคอนเซปต์ร้านหทัยใช้งานได้จริงและต้องเท่ด้วยนะครับ อ้าวโอเค งั้นเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ